สวัสดีครับ พนมมาศเคเบิลเน็ตเวิร์กทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น ประธานคณะอนุกรรมาธิการขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศ ด้านการศึกษา สภาขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศและคณะ ลงพื้นที่ศึกษาดูงาน และเยี่ยมชมสถานศึกษา ที่โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ซึ่งเด่นในด้านประชาธิปไตย
พลเอกพหล สง่าเนตร ประธานอนุกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ด้านการศึกษา สภาขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศและคณะเดินทางศึกษาดูงาน และเยี่ยมสถานศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ซึ่งเด่นในด้านประชาธิปไตย พร้อมทั้งบรรยายการขับเคลื่อนปฏิรูปประเทศ ด้านการศึกษาในการปฏิรูปประเทศ การเรียนรู้เพื่อสร้างคนไทยให้เป็นพลเมืองดี วินัยเด่น ภูมิใจในชาติ พร้อมทั้งสร้างความมั่นคง คือธรรมาภิบาล รักชาติ มั่งคั่ง คือทำกินพอเพียง แบ่งปันแข่งขัน และยั่งยืนคือรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมพลเอกพหล สง่าเนตรกล่าวว่าคนไทยยุคใหม่ที่ชาติไทยต้องการคือคนดีมีวินัย รักและภูมิใจในชาติ เป็นพลเมืองที่ดี มีความรับผิดชอบต่อครอบครัวชุมชน สังคมและประเทศชาติ โดยมีกระบวนการเรียนรู้ มีการสอนให้เห็นคุณค่า อบรม สร้างจิตสำนึก สร้างอุดมการณ์ และบูรณาการร่วมกัน ผสมผสานกิจกรรมพิเศษของเยาวชนและนักศึกษาในสถานศึกษาทั้งนี้ยังเข้าชมการเลือกตั้งของคณะกรรมการนักเรียนโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์การเลือกตั้งสสสวเพื่อให้นักเรียนได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตเรียนรู้หลักประชาธิปไตยและทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขเข้าใจการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนำความรู้ความเข้าใจในการปกครองระบอบประชาธิปไตยเผยแพร่ให้ครอบครัวชุมชนและประเทศชาติพร้อมที่จะเจริญเติบโตเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ทรงคุณค่าของสังคมทั้งนี้มีนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นายวีระชัยผู้เพียงใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ นายอมรศักดิ์ปิ่นทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง ดร.ธำรงนุ่มศิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ให้การต้อนรับ ด้านสำนักงานสถิติจังหวัดอุตรดิตถ์ส่งคุณมาดีลงพื้นที่รวบรวมข้อมูลสำมะโนอุตสาหกรรมใช้ในการวางแผนพัฒนาด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมเพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในเวทีการค้าภูมิภาคอาเซียนและเวทีการค้าโลก นายจิรพลรอดบางสถิติจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวว่าขณะที่สำนักงานสถิติจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ส่งพนักงานแจ้งนับหรือคุณมาดีลงพื้นที่รวบรวมข้อมูลในการจัดทำสำมะโนอุตสาหกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สัมภาษณ์รวบรวมข้อมูลและดำเนินการอุตสาหกรรมจากสถานประกอบการในจังหวัดอุตรดิตถ์โดยขอความร่วมมือจากสถานประกอบการให้ข้อมูลถูกต้องครบถ้วนเพื่อเป็นข้อมูลในภาครัฐและผู้ประกอบการใช้ในการวางแผนพัฒนาประเทศและอุตสาหกรรมให้มีความก้าวหน้าเข้มแข็งตอกย้ำให้กับผู้ประกอบการมั่นใจข้อมูลไม่รั่วไหลไม่เกี่ยวพันข้อกฎหมายไม่โยงใยเรื่องภาษีทั้งยังสืบเนื่องจากสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันมีผลทำให้โครงสร้างอุตสาหกรรมเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะการผลิตซึ่งนับเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มีบทบาทอย่างมากต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยในแต่ละปีมีมูลค่าผลผลิตประมาณ สองในห้า ของผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศหรือ จี ดี พี ทั้งนี้ข้อมูลโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมจึงมีความสำคัญสำหรับภาครัฐและเอกชนในการกำหนดนโยบายและวางแผนการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมเพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในเวทีการค้าต่างๆที่สำนักงานสถิติแห่งชาติในฐานะผู้รับผิดชอบในการจัดทำข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญให้แก่ประเทศประการสำคัญจะสามารถนำข้อมูลวางแผนพัฒนาด้านเศรษฐกิจเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในภูมิภาคอาเซียนและเวทีการค้าโลกสำหรับการเก็บรวบรวมข้อมูลเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเจ้าหน้าที่คือคุณมาดีจะสวมเสื้อโปโลสีแดงเลือดหมูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโครงการสำมะโนอุตสาหกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีบุคลิกเป็นมิตรสุภาพยิ้มแย้มแจ่มใสและเป็นกันเองลงพื้นที่สัมภาษณ์ผู้ประกอบการเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานพร้อมสอบถามสถานประกอบการที่ประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั้งทางด้านธุรกิจการค้าธุรกิจการบริการการผลิตการก่อสร้างการขนส่งทางบกกิจกรรมด้านข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารและกิจกรรมด้านโรงพยาบาลเอกชนซึ่งสำนักงานสถิติจังหวัดอุตรดิตถ์ต้องขอความร่วมมือจากสถานประกอบการให้ข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องโดยมั่นใจว่าข้อมูลจะไม่รั่วไหลไม่เกี่ยวพันกับข้อกฎหมายไม่โยงใยเรื่องภาษีเพื่อที่รัฐจะได้วางแผนกำหนดนโยบายและพัฒนาให้ตรงกับความต้องการผู้ประกอบการสามารถใช้ข้อมูลเป็นเครื่องมือวิเคราะห์สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจรวมทั้งการวางแผนตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนขยายกิจการบริหารและควบคุมการดำเนินกิจการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผู้ประกอบการสามารถขอดูบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของทางราชการที่ออกปฏิบัติหน้าที่โดยสำนักงานสถิติจังหวัดอุตรดิตถ์หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายวิชาการและวางแผนสถิติโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม หก ในวันและเวลาราชการ ด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมัยวิสามัญสมัยที่สี่ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมัยวิสามัญสมัยที่สี่ซึ่งมีนายชลาวุฒิบุญเกตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดประชุมสภานางสุรีพันธ์ทองสว่างเลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ท่าปลาเขตสองทำหน้าที่เลขานุการโดยมีนายชัยสิริสุภลักษณ์จินดานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นายชลิตธนวัฒน์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นายไพบูลย์วิรบุตรรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นายสมชายชัยพันธ์เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์รองปลัดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน สิบเก้า คนเข้าร่วมประชุมโดยในวันนี้ทางนายชัยสิริสุภลักษณ์จินดานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เสนอญัตติขออนุมัติใช้เงินสะสมจำนวน ยี่สิบเก้า โครงการเป็นเงินทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาบรรเทาภัยแล้งเกี่ยวกับน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรและเพื่อแก้ไขความเดือดร้อนในเส้นทางคมนาคมสัญจรและยังเป็นถนนที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ได้รับการโอนถ่ายจากสำนักงานทางหลวงท้องถิ่นจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งปัจจุบันถนนดังกล่าวชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งก่อให้เกิดความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนจึงต้องเร่งดำเนินการแก้ไขโดยด่วนรวมทั้งโครงการดำเนินการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐซึ่งในที่ประชุมได้ยกมืออนุมัติและใช้เงินสะสมดังกล่าวจำนวน สิบเก้า เสียงโดยไม่มีใครคัดค้านในส่วนที่สองขออนุมัติโอนงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สาม ล้านบาทและโอนออกเป็นจำนวน สองล้านแปดแสนบาทเนื่องจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับคืนจากอาคารสำนักงานจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุตรดิตถ์และอาคารดังกล่าวมีสภาพชำรุดทรุดโทรมจึงจำเป็นต้องปรับปรุงซ่อมแซมให้มีสภาพดีไว้สำหรับการเป็นห้องปฏิบัติการของส่วนราชการกองแผนและงบประมาณกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมกองการเจ้าหน้าที่รวมทั้งปรับปรุงห้องประชุมสำหรับใช้เป็นห้องประชุมของงานราชการต่างๆซึ่งในที่ประชุมได้ยกมืออนุมัติขอใช้เงินสะสมดังกล่าวจำนวน สิบเก้า เสียงโดยไม่มีใครคัดค้าน
และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ มีความจำเป็นต้องใช้เงินสะสมจำนวน ยี่สิบเก้า โครงการเป็นเงินทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท ตามรายละเอียดแนบท้าย ใช้เงินสะสมเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน จากสถานการณ์ภัยแล้งเกี่ยวกับน้ำ สำหรับอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตร ทางคมนาคมสัญจรไปมา และที่ยังเป็นถนนอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ได้รับการถ่ายโอนมาจากสำนักงานทางหลวง ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นในเรื่องของ แหล่งน้ำนะครับ ซึ่ง ปีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ค่อนข้างจะแล้งผิดปกตินะครับก็เลย จ่ายผ่านเงินสะสมจำนวนนี้ไปก็คงจะหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของแหล่งน้ำนะครับ ก็ในพื้นที่ที่ มีปัญหาก็เกือบทุกพื้นที่นะครับ เกือบทุกอำเภอ
ชัชวาลนวลแบนบรรณาธิการข่าวณัฐวัฒน์ราชประสิทธิ์ถ่ายภาพโกเมศช่วยบุญรายงานสวัสดีครับ